แถวนี้มันบ่ค่อยมีหลาย
สวัสดีครับ นี่อยู่กับช่องรถไถซิ่งบายซุปเปอร์ตั้ม channel นะครับผม สิมาพาเก็บหมากบัวนะครับ มีขุดบัวไปปลูกนำครับผม เฮ้ย ตีลังกาได้เฮ้ย
ตึ้งแล้วแหละ
มันเป็นบวกไงวะนี่ นี่ปะ หมากบัว บัวเขาเอิ้นบัวหยัง บัวหลวงบ่
แม่น บัวหลวง
เบิ่งเลย
ฝักมันบ่ใหญ่ปานใด
มันเป็นหน่วยปะนี่
เป็น ในบ่ทันแก่ไหม บ่ทันแก่
ลองชิม ชิมดิ ลองชิมไหม แกะชิม ผ่านไหม ถ้าผ่านแล้วโอเคนี่ครับ
มันหวานอยู่ แต่มันยังไม่
นี่ครับ อยู่แถวแถวบ้านนะครับผม อยู่หลังบ้านครับผม อยู่แถวบ้านนะครับ เป็นสวนบัว เป็นหนองใหญ่เนาะ เขาเอิ้นหนองใหญ่ปะ
แม่น บ้านเฮาเอิ้นหนองใหญ่
หนองใหญ่ครับผม เป็นหนองใหญ่ เป็นผู้ใดก็ได้ครับ มาหากินหาอยากเนาะ หาอยู่หากินนะครับผม มีฮอดปลาฮอดบัวครับผม มีฮอดปลาฮอดบัว อันนี้ผักกระเสียดน้ำบ่นี่
แม่น
ผักกระเสียดน้ำนะครับ นี่ครับ บัวครับผม บรรยากาศครับ บัวครับผม มื้อนี้ว่างครับผม บ่มีงานไถไฮ่ไถภูครับผม พามาเก็บหมากบัวกินครับมื้อนี้ <laughs> จักสิได้หลายบ่หลายบ่ส่ำใดหรอกครับผม เอาหาหม่องย่างก่อน เป็นหนองบัวครับ หนองบัวแถวบ้านครับ หนองบัว โซนพุ้นก็จะเป็นหว่านแหครับ มักหว่านแหหว่านหยังก็ได้ครับ โซนพุ้นครับ สุดๆ พุ้นครับ แต่นี่เป็นดงบัว บัวหลวง กินหมากไหมครับ มันกินหมากได้ที่เขาไปขาย เก็บไปไหว้พระก็ได้เนาะ นี่ครับ ดอกบัวงามๆ ครับ นี่ครับ เก็บหมากบัวครับ โอ้ เย็นครับ นี่ครับ ย่างขี้ตมแล้ว ว่าจะขุดไปปลูกจักหน่อย โอ้ เริ่มล่มจอยอย่างนี้ยังไรพี่ เนี่ย เก็บไปกินครับพี่น้อง ว่างๆ ไว้ขุดหัวบัวไปตำอีก ตำกินเที่ยงเลยละ ดอกบัวก็ไปไหว้พระได้เด้อครับนี่ ดอกบัวไหว้พระได้เลย บัวหลวงบัวอย่างขาวสะอาดผุดพองครับ นี่ครับ ข้างในมากแก่มากก็จะเป็นจังซี่แหละครับผม บัว ใบมันก็มีประโยชน์เนาะ ผู้ใดบวชผู้ใดหยังก็มาเอาได้เด้อครับ บ้านใกล้เรือนเคียงครับผม มาเที่ยวได้ครับ บ้านซุปเปอร์ตั้มนะครับผม อันนั้นก็เป็นบวกหาปลานะครับ มาเที่ยวได้เด้อครับ พามากินหมากบัวครับผม นี่ครับบัวหลวง งาม ปุ่น ธรรมชาติดีครับ ธรรมชาติดีมากเลย หมากบัว เดี๋ยวอีพายางไป เก็บ เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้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 หนามตัวเดียว แม่งมันคือมีหนามวะ
ไม้บัวยังมาใส่ส่งไปนะ
โอ้ นี่นะครับ กินเบิ้งนะครับ โอ้ ผมก็เที่ยวแรกครับเก็บครับผมบหูครับ ใส่ขาสั่นยางมากๆครับ น้ำเกาะขาครับพี่น้อง <laughs> ขึ้นก็ไม่ไหวหรอกโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ ผู้ใดมากครับกางเกงขายาวเด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นน้ำไหมครับนี่ครับต้นมันเป็นน้ำนะโอ้ย เที่ยวแรกเลยนะครับพามากินไหมตายคุณ ขาไล่อำหามเลยบัดนี้ นี่ครับ จ้างพลเก็บมาแล้วพุ่นนะลุยอยู่พุ่น เอาไปได้กินนะ กินได้ไหมพี่เปียว
ไม่อร่อยเลย
มันอ่อนเหรอ
เดี๋ยวนี่มันแก่แล้วเนี่ยนี่พรุ่งนี้มันแก่แล้วนี่ มันต้องลงมาอย่างนี้ ไม่ใส่กางเกงขายาวไม่ได้
เอาโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวลงลุยเก็บก่อนครับผมเดี๋ยวมันสิบได้กินก่อนเที่ยงครับเอาพาชมบรรยากาศบ้านๆครับผมธรรมชาติครับมื้อนี้สวนดอกบัว ทุ่งบัวหลวงนะครับผม สวยงามนะครับ เอาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ซุปเปอร์ตั้ม channel ด้วยครับผมสวัสดีครับ